สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I Do นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นเบนเทนนะครับ ก็จะเป็นงานกาชาปองนะครับ เป็นกาชาปองทั้งเซตเลยนะครับผม ก่อนที่จะดูคลิปนี้ก็ฝากเข้ากลุ่มของผมด้วยนะครับ เป็นกลุ่มใน Facebook ที่ผมขายของเล่นที่ผมไม่ได้สะสมนะครับ กลุ่มมีชื่อว่าของเล่นของสะสมมือ1มือ2การ์ตูนโดยเฮียเว999นะครับแต่ผมจะแนบลิงก์ไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ เราก็มาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ เป็นงานกาชาปองนะครับมาเปิดกันเลยนะครับผม แข็งครับ นี่มันก็ยังไม่แกะนะ ผมก็จะไม่แกะนะครับ ก็จะให้ดูแบบในถุงนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าอัพชักนะครับผม อันนี้ยังอยู่ในถุงเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นใบปิดกับใบนั้นนะครับ ไม่รู้มีไหมใบ อ๋อนี่ครับ อันนี้เป็นใบปิดนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเขียนว่า จัดจำหน่ายโดยมันจะเป็นแต่ละภาษานะครับ ว่านำเข้าโดย บริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับ ภาษาไทยก็มีนะครับ แคปซูลทอย ชุดนี้ก็มี6ตัวตามใบปิดนะครับผม แล้วก็ไปดูลูกที่2กันเลยนะครับ ลูกที่2จะเป็นตัวอะไรมาลุ้นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวร้ายนะครับผม อันนี้ก็คือ วายร้ายขวัญใจเบนเทนนะครับ ก็คือวิวแก๊กนั่นเองนะครับ ตัวปลาหมึกนะครับ ตัวนี้ผมมีซ้ำตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ไม่ซ้ำนะครับ มาดูตัวที่3กันเลยนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร 1 2 3นะครับ แกะไม่ออกครับ ลูกนี้แข็ง อ๋อไม่มีครับท่านผู้ชม ตัวนี้ไม่ว่างเปล่าครับหลอกเล่นหลอกเล่นนะครับ ตัวนี้ก็สติงไฟนะครับ เป็นแมงปอนะครับผม สติงไฟในเบนเทนที่ร่างที่ผมชอบก็เป็นคอคลาสสิกนะครับ ถ้าร่าง reboot ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ต้องร่างคลาสสิกเท่านั้นนะครับ ที่ว่ามันเท่นะครับ โอเคเราก็ไปดูตัวที่4เลยนะครับ อันนี้แกะแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนได้มานะ มันเป็นงานเปิดกระสอบนะครับเลยมีแกะแล้วบ้าง ฐานก็มีรอยนะครับ เราประกอบเป็นตัวนี้เป็นตัวอย่างสักตัวนะครับ มันก็จะแยกส่วนกันมานะครับ แล้วก็มาต่อจากแขนกันเลย ครับเสียบเข้าไปนะครับ แขนขวานะครับ เสียบเข้าไป ต่อไปเหลือขานะครับ มันยืนเองไม่ได้นะครับ ต้องมีฐานและเสาค้ำนะครับ แล้วก็ใส่เสาเข้าไปก่อนนะครับ ใส่ในรูนะครับ โอเค ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้มันยืนนะ นี่ครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราแกะแล้วต่อก็ตัวเท่านี้นะครับ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่แกะแล้ว ก็คือ Diamond Head นั่นเอง อันนี้มีคนทักมาขอซื้อนะครับ ผมก็ไม่ขายนะครับ เพราะว่าผมมีตัวเดียว ถ้ามีซ้ำผมแบ่งให้ได้นะครับ แล้วก็ไปดูตัวที่5กันเลยนะครับ ลองทายดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ตัวที่จะเป็น เพราะว่าเปิดไปเรื่องสีนะครับ มาเปิดกันเลย 1 2 3นะครับ แข็งครับ อ๋อลืมครับว่ามี2ตัวที่แกะแล้ว เพราะว่าซื้อมา 3-4 เดือนแล้วนะครับ เพิ่งเอามารีวิววันนี้ นี่เป็น 4 arm นะครับ อันนี้ก็แยกมาเยอะมากนะครับ แยกยันแขน4ชิ้นนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ เริ่มจากลำตัวก่อนนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ โอเค แขนก็แยกได้โหดเลยนะครับ เสี่ยงหายนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ไว้ หรือว่าเราประกอบแล้วก็ลำหลุดนะครับ ไม่ใส่ยาก อ๋อหลุดแล้วครับ ก็ขออภัยนะครับที่เสียงผมเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปแขนขวา หลวมไปแล้วครับท่าน โอ้ท่านผู้ชมผมเกิดปัญหาว่าทำไมมันหลวม หรือว่าผมใส่ผิดข้าง ตัวนี้หลวมมากนะครับท่านผู้ชมน่าแปลกใจนะครับทำไมมันหลวมแบบนี้ ซื้อไว้นานนะครับก็จำไม่ได้ว่าสภาพเป็นไงบ้าง เป็นว่าตัวนี้มันยืนได้ครับ เพราะว่าหลวมมากเดี๋ยวมันเสียเวลาครับ แล้วก็ข้ามไป ตัวสุดท้ายก่อนนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือเบนเทนแน่นอนนะครับ 100% นี่ครับชัดเจนนะว่าเป็นเบนเทน ตัวนี้ไม่ต้องประกอบอะไรนะครับ ก็แค่ มีแค่ตัวกับฐานนะครับ แล้วก็เสา ไม่เหมือนตัวเอเลี่ยนนะครับ ตัวนี้มีซ้ำนะครับ เดี๋ยวหาก่อนว่าหาเจอไหม ไม่รู้ตั้งไหนนะหาไม่เจอ ก็เซตนี้ก็ได้มา ครบนะครับ 6 ตัวนะครับ แล้วก็มีซ้ำอีก 2 ตัวนะครับผม ได้มาตัวละ50 บาทนะครับ คนนั้นโดนไป 450 นะครับ เพราะว่า 9 ตัว 9 ตัวก็เอามันซ้ำ3ครับ ต้องขออภัยมีเบนนั้น เบน2แล้วก็วิวแก๊ก1ครับที่ซ้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ผมได้รีวิวกาชาปองเบนเทนไปนะครับ เป็นครบเซตนะครับ มันมีหลายเซตนะครับ เซตนี้ก็ไม่รู้ว่า เซตอะไรนะ เซตนี้ก็มี Diamond Head 4R Ben 10 วิวแก๊ก Stingfire อัพชักนะครับ ก็ครบชุดนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จบคลิปนี้อีกครั้งก็ ฝากเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ของผมด้วยนะครับ เป็นกลุ่มที่ผมขาย ของเล่นที่ผมไม่ได้สะสมนะครับ กลุ่มก็มีชื่อว่าของเล่นของสะสมมือ1มือ2การ์ตูน โดยเฮียเว999นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ